Unlock Digital.
เป็นปัญหาระดับชาติจริงๆสำหรับการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ในทุกวันนี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมาก ในหลายๆประเทศพยายามสร้างการรับรู้กับประชาชน เพื่อให้เห็นความสำคัญของการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธี ป้องกันไม่ให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อม ขยะอิเล็กทรอนิกส์มีหลากหลายประเภท โดยอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เมื่อหมดอายุการใช้งาน เก่า หรือไร้ประโยชน์แล้วไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เก่า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังแล้ว เครื่องมือสื่อสาร แบตเตอรี่ จะถูกทิ้งเกิดเป็นซากขยะอิเล็กทรอนิกส์ทันที หลายคนอาจจะมองว่าขยะเหล่านี้ไม่น่ามีอันตรายอะไร เวลาทิ้งจึงไม่ได้แยกประเภทให้ถูกต้อง แต่คุณรู้หรือไม่ว่า หากแกะชิ้นส่วนภายในออกมา จะพบว่ามีหลายส่วนที่ทำให้เกิดสารพิษปนเปื้อนไปในที่ต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่นโน้ตบุ๊กเก่าๆหนึ่งเครื่อง ข้างในประกอบไปด้วย ซี พี ยู การ์ดจอ แบตเตอรี่ รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย กรณีที่ไปโดนหรือสัมผัสกับชิ้นส่วนที่เสื่อมคุณภาพแล้ว คุณอาจจะพบกับสารพิษหลากหลายชนิด อาทิ สารหนูและสารตะกั่ว ที่มาจากแผงวงจรไฟฟ้าของคอมพิวเตอร์ ลิเธียมที่อยู่ในแบตเตอรี่ ซึ่งสารพิษเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้อย่างรุนแรงเมื่อสะสมในปริมาณที่สูง เมื่อย้อนมาดูแหล่งกำเนิดของการผลิตขยะอิเล็กทรอนิกส์ บางคนอาจจะนึกถึงประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกมากมาย แต่หากลงลึกในรายละเอียด กลับกลายเป็นว่าประเทศที่ผลิตขยะประเภทนี้มากที่สุดอยู่ในโซนเอเชียบ้านเรา แม้ว่าเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนมาก แต่ฐานการผลิตที่แท้จริงคือประเทศจีน เนื่องจากมีจำนวนประชากรมาก สามารถลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี ดังนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จึงผลิตและประกอบชิ้นส่วนในประเทศจีน สำหรับการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศที่พัฒนาแล้วมักจะไม่กำจัดด้วยตนเอง แต่จะส่งมากำจัดอย่างประเทศที่ไม่มีกฎหมายเข้มงวดในเรื่องนี้ ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับขยะอิเล็กทรอนิกส์มาให้ทำลาย เมื่อนำมารวมกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศแล้ว ส่งผลให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นทวีคูณ อีกทั้งการกำจัดขยะประเภทนี้แบบถูกวิธีก็มักจะมีต้นทุนที่สูง ผู้ประกอบการจึงเลือกที่จะคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ออกเป็นชิ้นส่วน หากเป็นโลหะก็จะนำไปหลอมแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ผู้คัดแยกได้รับสารปนเปื้อนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กรณีที่สารพิษปนเปื้อนไปในน้ำ ดิน และอากาศ จะเกิดผลในระยะยาวต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชน สำหรับวิธีการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ สามารถทำได้สองวิธี คือการปรับสภาพของขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นก้อนด้วยการใส่สารเคมีบางชนิดลงไป จากนั้นจึงนำไปฝังกลบในดิน ส่วนอีกวิธีคือการเผา เมื่อกลายเป็นขี้เถ้าจะนำไปฝังกลบในดินเช่นเดียวกัน โดยหลุมฝังขยะอิเล็กทรอนิกส์จะต้องปลอดภัยต่อการหลุดรั่วของสารพิษ ด้วยเหตุนี้ประเทศพัฒนาแล้วจึงไม่ต้องการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์เอง อย่างไรก็ตามวิธีป้องกันสารพิษที่เกิดจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีที่สุด คือทุกคนจะต้องทำการคัดแยกขยะประเภทนี้ออกจากขยะทั่วไป เพื่อไม่ให้ไปปะปนกับขยะที่ต้องนำไปฝังหรือเผา ซึ่งวิธีนี้จะช่วยลดมลพิษที่อาจเกิดจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ลงได้ และแม้ว่าวันนี้ผลกระทบอาจจะยังไม่ได้เกิดกับพวกเราทุกคนโดยตรง แต่การป้องกันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ดีกว่ามานั่งหาทางแก้ไขในภายหลัง อย่าลืมนะคะว่า การแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์จะช่วยลดสารพิษปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม